สวัสดีครับวันนี้ก็จะเดินทางไป อบรมนะครับพระกรรมวาจาจารย์ไป เป็นกรรมการควบคุมนะครับไปเป็นกรรมการควบคุมในการอบรมพระกรรมวาจาจารย์เดี๋ยววันนี้จะพาไปชมบรรยากาศการอบรมของคณะสงฆ์จังหวัด มหาสารคามนะครับตอนนี้ รุ่นนี้เป็นรุ่นที่ห้าแล้วนะครับก็จะแบ่ง แบ่งเป็นกลุ่มนะครับจัดเป็นแต่ละอำเภออำเภอใหญ่ก็เป็นหนึ่งรุ่นแต่ถ้าอำเภอไหนที่ มีจำนวนไม่มากเป็นอำเภอเล็กๆเราก็จะจัดอาจจะเป็นหนึ่งรุ่นต่อสามอำเภออย่างนี้นะครับแล้วก็รุ่นนี้ นะครับ ก็เป็นถ้าจำไม่ผิดรุ่นที่ห้าแล้วนะครับก็จะ ไปชมนะครับว่า รุ่นที่ห้าเนี่ยจะเป็นยังไงเพราะว่ารุ่นก่อนหน้านี้ก็ถือว่า แต่ละแต่ละอำเภอนะครับอบรมผ่านมาแล้วรอบหนึ่งแล้วรอบนี้จะเป็นรอบของส่วนกลางคือของจังหวัดนะครับว่าใครจะผ่านการอบรมพระกรรมวาจาจารย์หรือไม่นะครับเดี๋ยวจะพาไปชมบรรยากาศในวันนี้กันครับผม ตอนนี้เราก็มาถึงสถานที่อบรมแล้วนะครับ การอบรมพระกรรมวาจาจารย์ของคณะสงฆ์จังหวัดมหาสารคามเราจะอบรมกันที่วัดขุนพรหมดำรินะครับบ้านอุปราชนะครับตอนนี้ถึงสถานที่อบรมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปที่ศาลาปฏิบัติธรรมนะครับที่ศาลากลางน้ำกัน
แต่พออบรมผ่านไปสักวันหนึ่งนี้ความคิดนี่มันเปลี่ยนไปทันทีเอาที่ที่ว่ามาทั้งหมดมันผิดตลอดเลย มันผิดมาทั้งหมดนะครับมันเป็นประโยชน์เพราะฉะนั้น ครูบาอาจารย์ทั้งหลายต้องท่องได้ก่อน จึงมาอบรม ผมขอย้ำนะครับว่ารูปไหนที่ท่องไม่ได้นี่ท่านถอนตัวไปเลยนะ ถอนตัวไปเลยแล้วก็ไปเตรียมตัวแล้วค่อยมาอบรมรุ่นหกก็ได้ไม่มีปัญหานะครับ มาอบรมรุ่นหกรุ่นเจ็ดก็ได้ หมายความว่าถ้ารุ่นนี้ยังไม่พร้อม บางทีอาจจะเกรงใจเจ้าคณะอำเภอ หลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอเอาส่งมาให้มันครบโควต้า เกรงใจเพราะเพราะหมาแต่มันถ้าท่านไม่ได้ คือการมาที่มาฝึกทำนองนะครับมาฝึกวิธีปฏิบัติมาฝึก
การุญยังกัตตวา ปัปพัชชังเทถะเมพันเต ต่อเลยครับ
อ่าระหว่างนี้ปุ๊บเฮาก็ให้นาคนั่งลงคุกเข่าพนมมือแล้วก็ว่าขอคำบรรพชาต่อครับผม
อะหังพันเต
ปัปพัชชังยาจามิ ทุติยัมปิอะหังพันเตปัปพัชชังยาจามิ ตติยัมปิอะหังพันเตปัปพัชชังยาจามิ
สัพพทุกขานิสรณะ นิพพานะสัจฉิการณทายะ อิ
มัง
อิมังครับอิมัง
อิมัง
มังกาสาวัง
กาสาวังคะเหตวา
ตวา
ปัปพาเชทะมังพันเต
ปภาเชทะมังพันเต
อนุกัมปังอุปาทายะ
นุกัมปังอุปาทายะ
สัพพทุกขนิสันตา
สัพพทุกขนิสันตานะขาโลมาเกสา
นะขาโลมาเกสา
ไอ้รอบรอบแรกนี่เป็น
เป็นปฏิโลม
รอบที่สองเป็น
เป็นอนุโลม
อ่าอนุโลมอ่าต่อจากนี้เพิ่นกะ
ติโลมอนุโลม
ฟังโอวาทแล้วก็ไปเปลี่ยนเปลี่ยนผ้านะครับ เปลี่ยนผ้าเสร็จกลับเข้ามาขอ
ครับ ขอขอศีล
ศีล ขอสรณคมครับผม
เอาครับ
เอาว่าพร้อมกันเลยครับ
อุกาสาพร้อมกันครับ อุกาสวันทามิพันเต สัพพังอปราทังขมะทะเมพันเต มะยากตังปุญญังสามินาอนุโมทิตพัง สามินากตังปุญญังไมหังทาตพัง สาธุสาธุอนุโมทามิ อุกาสการุญญังกัตตวา ติสรเนนะสหสีลานิเททะเมพันเต
อืมศีลานิเทถะเมภันเต
ครับ
อ่าบัดนี้ก็คุกเข่าพนมมือแล้วก็ขอขอศีลครับผม
ครับ
อะหัง
อาหัง อาหังอาหังครับ
อะหังภันเต
อาหังพันเตสรณ
อะหังพันเต สระสีรัง
สีลัง ยาจามิเพียงเท่านี้
ยาจามิ
ต่อแต่นั้นพึงสมาทานสิกขาบทสิบประการ
พระอาจารย์ครับผม
การสมาทาน การการบรรพชาเป็นสามเณร
ครับ
พึงมีเท่านี้
สำเร็จด้วย
สำเร็จด้วย
สรณคม
สรณคม
เพียง
เพียง
เท่านี้
เพียงเท่านี้ต่อไป
ครับ อ่าพึง
รับ
พึง
ต่อไปพึง
สมาทาน
สมาทาน ศีลสิกขาบท
ครับ
สิบประการ
ครับผม พระอาจารย์ครับผม การบรรพชา
การบรรพชา
เป็น
เป็นสามเณร
ครับ สำเร็จ
สำเร็จด้วย
ด้วย
สรณะ
สรณคม
สรณคม
เพียงเท่านี้
เพียงเท่านี้
ต่อแต่นั้น
ต่อแต่นั้น
พึง
พึง
สมาทาน
สมาทาน
ต่อไปนี้พึงสมาทาน
สิกขาบทครับ
สิกขาบท
สิบประการ
สิบประการ
ครับ เราก็ขีดเอาก็ได้ครับ การบรรพชาเป็นสามเณรวรรคหนึ่ง
ครับ
สำเร็จด้วยสรณคมเพียงเท่านี้วรรคหนึ่งนะครับ ต่อแต่นั้นวรรคหนึ่ง พึงสมาทานสิกขาบทสิบประการจั่งซี้ก็ได้ เว้น เว้นเป็นวรรคแล้วก็มาท่องจำเอาไหมครับ ครับ แล้วไอ้เริ่ม เริ่มตั้งแต่ข้อหกใหม่ครับผม
อภัมมันบ่ครับ
อ่า วิกาละ
เอาวิกา วิการโภชนาเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ นะจะคีตะวาทิตะวิสุกทัสสนาเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ มาลาคันทะวิเลปนะ ธารณะมันดนะวิภูสนัฏฐานาเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ อุจจาสยนะมหาสยนาเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ ชาตรูปะ รัชรัชตะ ชาตรูปะครับ
อ่า
ชาตรูปะรัชตะปฏิคหนาเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ อิมานิทัสสะสิกขาปทานิสมาธิยามิ
อ่าบัดนี้อุปสัมปทาเปกรับจักเทื่อครับ
สามครั้งครับ
สามครั้งครับก็ให้เขาเขาว่าตามสามเทื่อ
ครับผม
ครับหลังจากนั้นพอแต่ พอแต่ให้ศีลเสร็จปุ๊บอุปอ่าอุปสัมปทาเปกก็กราบหนึ่งครั้ง
ครับพระอาจารย์หนึ่ง
อ่าแล้วก็ยืนประนมมือกล่าวคำขอขมาโทษครับผม
วันทามิพันเตด้วยครับ
วันทามิพันเต
สัพพังอปาราทังขมะขะเม
ขะมะถะขะมะถะ
ขมะถะ ขมะถะ
เอาวันทามิพันเตไหมเลยครับ
วันทามิพันเต สัพพังอปาราทังขมะขะเมพันเต
ครับ
มะยากตังปุญญังสามินาอนุโมทิตพัง สามินากตังปุญญังไมหังคาตพัง สาธุสาธุอนุโมทามิ
อายัสสมะโตติสัทธตัสสะอุปสัมปทาเปโก ยะทิสังฆัสสะปัตตะลัง
ยะทิแล้วก็ว่าจังนั้นแล้วก็สังคัสสะปัตตะกันลัง
ยะทิ สังฆัสสะปัตตะลัง สังโฆ อะหัง
อะหังครับเอาไหมเอาไหม
อะหัง อุตตรัง อนุสาสยัง
เอาอีกรอบหนึ่งครับผม